นายตัวเองสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแจ้งราคากันนิดนึงนะครับนะราคาสำหรับวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เมษายนนะครับยี่สิบสี่เมษายนหกแปดนะครับนะวันนี้นะครับแต่ของชุดนี้น่าจะปิดหมดแล้วแหละนะแต่เรามาแจ้งราคาก่อน นะครับของชุดนี้แล้วก็ที่ลูกค้ามาอีกหลายคนเลยนะครับปิดหมดแล้วนะแต่เราแจ้งราคาเพราะว่าเดี๋ยวมีของเข้าอีกวันนี้นะครับที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นตัวนี้เป็นเบอร์สวยเบอร์สวยก็คือเริ่มตั้งแต่สามภูนะครับสามภูเม็ดสี่ภูห้าภูนี่คือเบอร์สวยของเรานะครับน้ำหนักสองกิโลสามกิโลสี่กิโลห้ากิโลไม่เกินนี้ นะครับเบอร์สวยพื้นประมาณนี้นะที่กำลังเห็นตรงนี้เลยสวยๆเลยนะครับเนื้อช่วงนี้แก่ดีเลยนะครับอยากให้ทุกคนเอาไปขายกันตอนนี้ใครที่ยังไม่เปิดร้านเริ่มเปิดได้แล้วนะครับนะช่วงนี้เนื้อแก่ดีแล้วนะครับผมทำเนื้อส่งให้ไม่ต้องกลัวขายได้ทุกลูกแน่นอนนะครับชุดนี้ราคาส่งณวันนี้นะครับราคาส่งที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับแต่ใครใช้ของเยอะสามารถลดได้ห้าบาท นะครับตัวนี้นะครับเบอร์สวยนะส่วนเบอร์กลางเบอร์กลางเบอร์กลางเดี๋ยวให้ดูพื้นทรงประมาณนี้ก่อนแต่ว่าชุดนี้ปิดไปหมดแล้วนะครับมีคนจองหมดแล้ว อ่ามาดูขนาดของเบอร์กลางกัน อ่ามามายกมายกเข่งขึ้นให้พี่หน่อยครับมายกเข่งขึ้นให้พี่หน่อย อ่าเบอร์กลางนะครับพื้นทรงก็ประมาณนี้นี่คือทรงของเบอร์กลาง นะครับเบอร์กลางจะสวยกลางๆนะนี่ประมาณนี้อาจจะมีกลมๆบ้างนี่อันนี้กลมๆเลยนะ นะนี่มาดูทรงเบอร์กลางกันเป็นประมาณไหน อ่าประมาณนี้นะครับนี่คือทรงเบอร์กลางของเรา นะครับ นะ นี่ทรงเบอร์กลางก็ประมาณนี้ก็จะมีพื้นทรงประมาณนี้บ้างนะครับนี่กลมๆแบบนี้บ้างนะครับแล้วก็พื้นทรงอาจจะมีประมาณนี้บ้างเนี่ยประมาณสามภูเนี้ยนะสามภูแต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีเนื้ออย่างเนี้ยอ่าประมาณนี้นี่คือเบอร์กลาง นะครับนะนี่ประมาณนี้อันนี้ก็ภูใหญ่ๆเลยเนี่ยภูใหญ่เนี่ย ภูใหญ่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็พื้นทรงประมาณนี้จะเป็นทรงคละๆกันหน่อยนะครับแต่ว่ามีเนื้อทุกภูนะครับไม่เก๊นะครับเนี่ยไม่เก๊แน่นอนนะครับตัวนี้ราคาส่งหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับเนื้อไม่ต้องกลัวนะครับเนื้อเรื่องเนื้อเนี่ยดูแลให้เต็มที่ นะครับนี่พื้นทรงประมาณนี้นี่เบอร์เบอร์กลาง จะเป็นภูหนึ่งนะสองภูประมาณนี้ มีแบบนี้บ้างแต่จะน้อยนะครับนะส่วนใหญ่มันก็มีเนื้อมีหนังแหละนะเดี๋ยวก็พื้นทรงแบบนี้ประมาณนี้เบอร์กลมๆ นะครับนี่คือเบอร์กลางแล้วแต่ของแต่ละวันด้วยราคาส่งหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับส่วนเบอร์เล็กเบอร์นี้ราคาส่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ตัวนี้เบอร์เล็กเบอร์ดีนะครับทรงมันจะกลมนะครับเป็นเบอร์ดีพื้นประมาณนี้เลยนะครับนี่อันนี้ก็เบอร์กลาง นะครับตัวนี้ราคาส่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท นะครับนี่เบอร์สวยราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท นะครับราคาพื้นพื้นทรงอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับแต่ใครใช้ของเยอะผมก็ลดให้ได้นะครับลดให้ได้เต็มที่อีกห้าบาทนะครับสำหรับคนที่ใช้ของเยอะนะ มาดูพื้นทรงเบอร์สวยกันนี่ เบอร์สวยนี่ทรงทรงแบบสวยๆแหละกลมๆเลยนะพื้นทรงเบอร์สวยประมาณนี้
ครับผม
นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะแจ้งราคากันแล้วใครต้องการใช้ของสามารถโทรหาส้มได้นะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะครับมีของทำขึ้นให้ทุกวันรับประกันเนื้อทุกลูกนะครับเอาไปรสชาติจืดไม่ได้เรื่องเค็มได้นะครับนะจืดขาวไม่ได้เรื่องเค็มได้นะครับแต่ว่าที่ผมคัดคัดให้ผมจะพยายามคัดแก่ๆให้นะครับแต่ถามว่าอาจจะมีหลุดไปบ้างอาจจะมีบ้างนะครับแต่ผมดูแลหลังการขายให้เต็มที่ไม่เกินลูกสองลูกนะครับมันต้องมีบ้างการทำทุเรียนนะครับประมาณนี้นะน้องๆก็กำลังขึ้นของตอนนี้ไปส่งทุกเจ้าแล้วครับชุดนี้เต็มหมดแล้วนะครับชุดนี้คนสั่งจองเต็มหมดแล้วนะแล้วก็มีที่มาเอามาเช้าอีกหลายเจ้าเลยนะครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยใครต้องการใช้ของนะครับผมพยายามทำเนื้อดีๆให้เอาไปขายทำกำไรกันที่แจ้งมานี่คือราคาส่งนะครับสำหรับแม่ค้ากรุงเทพปริมณฑลค่าจะส่งห้าร้อยบาทนะครับสามารถวิ่งรถไปส่งได้มีรถส่งคันนี้แล้วก็คันนี้นะครับสองคัน นะ ค่าส่งห้าร้อยบาทแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับอ่าเพชรบุรีค่าจะส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับปากช่องค่าจะส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนครปฐมอาจจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ขึ้นอยู่ระยะทางนะครับราชบุรีประมาณค่าจะส่งประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาค่าจะส่ง หนึ่งพัน บาทนะครับประมาณนี้โอเคใครต้องการใช้ของสามารถสั่งได้นะครับสวัสดีครับ